วันสุดท้ายไม่พลาด จีโน่ อาฒยา ก้านเหล็กสาวไทยหยิบแชมป์ซาอุดีเลดี้สำเร็จ การแข่งขันกอล์ฟรายการเลดี้ยูโรเปียนทัวร์รายการ พี ไอ เอฟ ซาอุดีเลดี้อินเตอร์เนชั่น สองพันยี่สิบห้า ที่สนามริยาดกอล์ฟคลับกรุงริยาดประเทศซาอุดีอาระเบียเมื่อวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จีโน่ อาฒยา ธิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยลงแข่งวันสุดท้ายด้วยการเป็นผู้นำอันดับหนึ่งของรายการเหนือแอนนาเบลฟูลเลอร์จากอังกฤษกับโซมี่อีจากเกาหลีใต้อยู่ สาม อันเดอร์พาร์ในวันสุดท้ายโปรกอล์ฟไทยวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังคงรักษาฟอร์มการเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมไม่พลาดเก็บเพิ่มอีก สาม อันเดอร์พาร์ทำให้สกอร์รวมหลังจบ สาม วันที่ สิบหก อันเดอร์พาร์ทิ้งโซมี่อีจากเกาหลีใต้ สี่ อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จจากความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้โปรจีนหยิบแชมป์ในรายการเลดี้ยูโรเปียนทัวร์เป็นครั้งที่ ห้า ต่อจากเลดี้ยูโรเปียนไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบเจ็ด กับ สองพันสิบเก้า ที่สปอร์ตเช็คเลดี้โอเพ่น สองพันยี่สิบเอ็ด และ วี พี แบงก์สวิสเลดี้โอเพ่น สองพันยี่สิบเอ็ด ภายหลังทัวร์นาเมนต์อาฒยา ธิติกุลนักกอล์ฟสาวชาวไทยที่เตรียมจะฉลองอายุครบ ยี่สิบสอง ปีในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ได้เผยว่าถือเป็นของขวัญวันเกิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตวันนี้สภาพอากาศหนาวและมีฝนตกแต่ก็ลงเล่นอย่างอดทนชัยชนะครั้งนี้มีความสำคัญกับจีนและทีมมากเพราะเราทำงานหนักกันมาตลอด